นายสง่าทาทองผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีเปิดเผยกรณีกระแสข่าวคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่รับรองผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธัญบุรีเนื่องจากบัตรเลือกตั้งมากกว่าผู้ใช้สิทธิ์หรือบัตรเขย่งโดยระบุว่าไม่เป็นความจริงแต่ที่เกิดเป็นข่าวอาจจะเนื่องจากก่อนหน้านี้มีการเผยแพร่ข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์ว่ามีบัตรเลือกตั้งเทศบาลตำบลหนองสามวังหายเกินห้าสิบหกใบยังรับรองผลไม่ได้ทางสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดปทุมธานีได้ออกเอกสารชี้แจงแล้วว่าไม่เป็นความจริงเพราะจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามมาตรา หนึ่งศูนย์ห้า พรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่ามีกรณีบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลหนองสามวังของหน่วยเลือกตั้งที่สองเขตเลือกตั้งที่สองสูญหายโดยไม่ทราบสาเหตุจำนวนหนึ่งใบและเสนอเรื่องให้กกต.พิจารณาแล้วโดยกกต.มีมติสั่งให้มีการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือเฉพาะหน่วยเลือกตั้งที่สองเขตเลือกตั้งที่สองใหม่ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนนี้ รวมถึงให้ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งเฉพาะสมาชิกสภาเทศบาลของเทศบาลเมืองคูคต อำเภอลำลูกกาในหน่วยเลือกตั้งที่สิบสี่เขตเลือกตั้งที่สามใหม่เนื่องจากมีบัตรเลือกตั้งหายไปเจ็ดใบพร้อมย้ำว่าในส่วนของการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธัญบุรีไม่มีเรื่องบัตรเกินบัตรหายอย่างที่ปรากฏข่าวมีแต่เรื่องร้องเรียนการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งซึ่งก็มีหลายเรื่องอยู่ในขั้นการสืบสวนสอบสวนของทางจังหวัดตามระยะเวลาที่ระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวนไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาด สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แก้ไขเพิ่มเติม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดเมื่อดำเนินการเสร็จก็จะเสนอให้กกต.พิจารณาซึ่งยังไม่สามารถตอบได้ว่าการสอบสวนจะดำเนินการให้แล้วเสร็จและเสนอกกต.พิจารณาทันกรอบเวลา หกสิบ วันที่กฎหมายกำหนดหรือหากยังไม่แล้วเสร็จกกต.ก็จะประกาศรับรองผลไปก่อนแล้วดำเนินการสืบสวนต่อไป